บ้านไม้หลังหนึ่งบนถนนสายของกินเมืองลับแลเขตเทศบาลตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งมีนางสว่างจันเรียนอายุ หกสิบแปด ปีเจ้าของร้านได้ปรับบ้านให้เป็นร้านขายหมี่พันสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับตนเองมานานกว่า สามสิบ ปีในชื่อร้านป้าหว่างหมี่พันลับแล ที่จะมีลูกค้าแวะมาสั่งจองและซื้อหมี่พันกลับบ้านเป็นประจำทุกวันขั้นตอนการทำหมี่พันของร้านป้าหว่างก็จะนำเส้นหมี่ขาวที่ลวกสุกแล้วมาคลุกเคล้ากับถั่วงอกคะน้ากุ้ยช่ายกากหมูและน้ำมันกระเทียมเจียวจากนั้นเติมรสชาติด้วยน้ำปลาน้ำตาลมะนาวพริกป่นตามสูตรเฉพาะของทางร้านคลุกเคล้าเข้ากันจนได้ที่จากนั้นก็นำหมี่ที่คลุกแล้วมาวางบนแผ่นข้าวแคบค่อยๆม้วนก็จะได้หมี่พันที่แสนอร่อย ความอร่อยของหมี่พันร้านป้าหว่างจะอยู่ที่ความเหนียวและรสชาติของแผ่นข้าวแคบที่ผสมผสานกับรสเปรี้ยวหวานของหมี่ความมันกรุบกรอบของกากหมูที่อยู่ภายในได้เป็นอย่างดีทำให้รสชาติของหมี่พันร้านป้าหว่างกลายเป็นอาหารอร่อยๆที่ไม่ควรพลาดหากใครไปเยือนเมืองลับแลแห่งนี้ ป้าหว่างบอกว่าเริ่มขายหมี่ตั้งแต่ สามสิบ ปีก่อนเริ่มต้นในราคาชิ้นละ ห้าสิบ สตางค์จนปัจจุบันขายอยู่ที่ชิ้นละ ห้า บาท ในช่วงแรกจะเป็นการหาบตะกร้าออกไปขายตามหมู่บ้านซึ่งจะมีลูกค้าชื่นชอบติดใจในรสชาติและแนะนำให้ตนขายอยู่กับที่จึงจัดเตรียมพื้นที่บ้านที่มีใต้ถุนเพื่อเป็นร้านขายหมี่พันมาจนถึงปัจจุบันโดยมีลูกค้าทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดแวะมาซื้อไปรับประทานและนำไปเป็นของฝากอยู่เป็นประจำซึ่งรายได้จากการขายหมี่พันวันหนึ่งจะขายได้ประมาณ สองพัน จนถึง สองพันห้าร้อย บาทสำหรับร้านป้าหว่างหมี่พันลับแลเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาหากใครมีโอกาสเที่ยวเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เชิญแวะชิมได้หรือสามารถสอบถามเส้นทางได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด นาคาคารดำรายงาน